สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะชั่วโมงภาษาไทยค่ะ วันนี้มากับสาวน้อยนะคะ เขียนไปได้ครึ่งหน้าแล้วค่ะ ไหนให้ท่านผู้ชมดูหนูเขียนถึงไหนแล้ว เขียนไปได้ครึ่งหน้าแล้วค่ะ วันนี้มาสะกดลายมือนะคะ คนสวยโอเค เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรคุณพ่อ ไปส่งหนูทุกวันหนูไปส่งที่โรงเรียนทุกวันเลยค่ะ
Didn't tell me that.
โอเคเดี๋ยวต่อไป หนูได้ไปเที่ยวที่สเปนมาค่ะนั่งดีๆเอามือบ่ต้องค้ำข้างโนบ่ต้องค้ำข้าง มือลง เขียนดีๆหนูได้ไปเที่ยว เอามือออกจากค้ำข้าง
Why?
ได้ไป
By what?
เที่ยว เย่ไม่เอกนำเที่ยว ชั่วโมงภาษาไทยค่อยๆ สอนกันไปทุกวันค่ะ เด็กๆจะได้ซึมซับ ถึงลูกจะไม่ชอบแต่เราก็ต้องสอน เพราะว่าเราอยากให้ลูกได้ เพราะเราไม่มีปัญญาไปจ้างคนอื่นสอนนะคะ เพราะว่าแพงค่ะ จ้างไหนเที่ยวมีไม้เอกด้วย
It's right there.
เย่ถูกที่สเปน มาค่ะ มาค่ะ เขียนสวยๆ
How do you spell ma?
มา มอม้าสระอา มันก็ต้องมีอารมณ์แบบขึ้นๆลงๆกันนำค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเวลาเราสอนลูกเราก็ต้องแปลงร่างเป็นนางยักษ์ขมูขี ผัดไทยไข่ ใส่ถึงแล้วผัดไทยไข่บ่ต้องขีดค่าออก เขียนคำว่าไข่นำใส่ถั่วงอก
Wait, is Kai like
สระไอไม้มลาย ขอไข่ไม้เอก ต่อไปใส่ถั่วงอกและต้นหอม ใส่สระไอไม้ม้วนสอเสือ
How do you spell ถั่วงอก
ถอถุงสระอัวถึกบ่สระอัวเขียนถึกบ่ไหนเย่มีไม้หันอากาศไม้เอกด้วยละเอิญว่าสระอัว ไม้เอกด้วย ตรงทอถุงนะ ถั่วงอกงององูงออกอและต้นหอมค่ะ
ต้น
ต้นต่อเต่าต้นคือจังต้นไม้เลยต้นหอม ต้นมีไม้โทด้วย หนูใส่พริกผง หนูใส่พริกผง ใส่มีไม้เอกด้วย ตรงสอเสือพริกพอรอพอพานพอรออี สะกดเองมีโตอหย่างแน่ พอพานไม่ใช่ผอพึ่ง ถึกแล้วเป็นล่อเรือ พริกล่อเรือออเวล่อเรือบ่แม่นล่อลิง ผง ผง พอพึ่งพอโองอ ผง เขาเอิ่นว่าพริกผงเข้าใจบ่
Yeah.
เผ็ดเผ็ดค่ะ ต้องให้แม่เสียงสอง ถ้าเสียงนิ่มๆนวลๆไม่เขียนต้องให้เสียงสอง ต่อไป คิดเองประโยคเอง ต่อไป คิดก่อนแล้วก็บอกแม่ก่อน ว่ามันถูกหรือบ่ถูกบอกมาเขียนคำว่าหยัง
I can't think of any.
อยู่เฮ็ดอีหยังมาแน่อยู่โรงเรียนมื้อนี้
I
เวลาอยู่จะกินข้าวอยู่ต้องเข้าแถวแม่นบ่
Yeah.
เขียนหนูต่อแถวเวลารออาหาร
Wait.
หนูต่อแถว ต่อ มีไม้เอกด้วยนั่นแหละถูกแล้ว ต่อแถว แถวทอถุง
Wait.
ถูกแล้วว่าแหวนหนูต่อแถวเวลารออาหาร
Wait.
ลาลอลิง รออาหาร รอ รอเรือ รอเรือเหมือนลอลิง รอ รอเรือ ออเวรอเรือ
Like that.
อาหารกลางวัน อย่าอาหาร นอหาร หารรอเรือ ไม่ใช่นอหนู เปลี่ยนนอหนูเป็นรอเรือ กลางวัน เขียนถือบอกกลางวัน
Gone.
นอ มีลอลิงนำ ลอลิง
Where?
กอลออางอ มีลอลิงก่อน มีกอไก่ก่อน กอไก่ลอลิง กอลอ ฟังแม่ กอลออางอ yeah อาหารกลางวัน วัน คือจังวันนั่นแหละ วัน ทุกวัน อยู่เข้าใจว่าคำนี้หมายถึงอิหยัง บอกให้แม่เป็นภาษาอังกฤษเบิ่งคำนี้หมายถึงอิหยัง ภาษาไทยอ่านก่อน อ่านให้แม่ฟังก่อน
No dog.
แก้ว
โนเอาไหมหนูต่อแถว
หนูต่อแถวเวลา รออาหาร กลางวันทุกวัน
หมายถึงอย่างภาษาอังกฤษ
I don't know.
แม่บอกหมายถึงอย่างอย่างคือบ่ฮู้ You wait on the queue when you going to have the dinner. You wait on the queue, yeah? You have to wait on the queue before you get the dinner.
Yeah. Yeah.
Yeah. You เข้าใจบ่นี่เป็นภาษาไทย
Yeah.
หนูต่อแถวหรือว่าหนูเข้าแถว
Yeah.
เวลาอยู่ถ่าอาหารกลางวันอยู่โรงเรียน นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ
Yeah.
เวลาเราสอนลูกเราก็ต้องมีเสียงสองเสียงสาม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับ ใครที่เข้ามาชม อาจจะว่าทำไมแม่สมศรีต้องเสียงแข็ง เพราะว่าถ้าเราไม่เสียงนี้ลูกเราก็จะไม่เรียน ไม่ตั้งใจสอน ไม่ตั้งใจอ่าน ไม่ตั้งใจเขียน โอเค เขียนไป ต่อไปประโยคอะไรต่อไป แม่ให้แต่งประโยคเองบางทีนางก็จะ
I don't know.
จำไม่ได้ นางก็จะไม่รู้
หนูชอบกินขนมปังค่ะ
เขียนลงไป หนูจะเขียนประโยคว่าอะไร หนู
หนูชอบกิน
พูดดังๆ
หนูชอบกิน
ชอบกินอะไร
ขนมปัง
โอเค เขียนลงไป หนูชอบกินขนมปังค่ะ ก็ต้องใช้วิธีนี้
How do you spell ปัง
ถึงแล้วปอปลา ปออะงอ ชอบกินอะไรอีก
Ma.
เขียนลงไป ก็พยายามจะสอนทุกวัน แต่ก็ ทำไม่ได้ค่ะ ทำวันไหนที่เรามีเวลา หนูอย่างเอามือออกเบิ้งให้แม่บ้านเนาะ หนูอย่าง
Lucky.
นอน ต้องเขียนว่าหนูรักที่จะ ต้องมีที่ก่อน make sense ที่จะ อหรือว่าหนูชอบกิน
How was TJ?
เขียนว่าหนูชอบกิน is make sense หนู นางจะแต่งประโยคว่าหนูรัก กินมาม่า It mean like that. It mean when you change to be English, it mean you take something from me behind me. You not let me know that is not nice. You can หนูชอบกินมาม่า นั่นแหละ เขียนลงไป มันจัง make sense เป็นภาษาไทย หนูชอบกินต้มมาม่าก็ได้ เพราะว่านางชอบกินต้มมาม่า เราก็ สอนให้นางเขียนในสิ่งที่นางชอบค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้มมีไม้โทด้วยค่ะ กว่าที่จะ กว่าที่จะเต็มหน้ากระดาษใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะคะ เพราะว่านางเขียนไปเล่นไป ทะเลาะกันไปดีกันไปแบบนี้ ทุกครั้งที่แม่สอน แต่แม่ก็ไม่เคยจะละความพยายามต่อไปเขียนจังหวัด เอาให้ได้ประมาณ 20 จังหวัดนะคะวันนี้เขียนจังหวัดอะไรบ้างบอกท่านผู้ชมด้วย จังหวัดแรก
จ้า
โอเคเอาบอกด้วย หนูเขียนจังหวัดอะไรท่านผู้ชมไม่รู้ จังหวัดอะไร no no หนูอ่านออกเสียงเลย อ่านออกเสียง
เลยอัน
เพราะว่าท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะคะ จังหวัดแรกจำได้ก็คือเลย แล้วก็อะไรอีก
กับ พังงา
โอเค บีมีไม้เอกด้วยนะคะ แม่บอกหลายครั้งกระบี่บีมีไม้เอกด้วย
แม่
โอเค นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะขออนุญาตสอนลูกต่อนะคะ นางเขียนเสร็จนางก็ต้องมาอ่านให้แม่ฟังในสิ่งที่นางเขียนค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ คลิปนี้เพราะว่าอาจจะเสียงไม่ค่อยลื่นหู
พิซซ่าโก
เขียนให้มันเสร็จเห็นนครราชสีมา โอเค เขียนมันเบิด เสียงอาจจะไม่ค่อยลื่นหูก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้เป็นเด็กที่แบบว่าบอกยากแล้ว คือวัยที่อยู่ในช่วงรอยต่อที่บอกที่แบบว่ากำลังดื้อกำลังรั้นว่าหนูรู้แล้ว หนูไม่เรียนก็ได้ หนูไม่เขียนก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่เราก็อยากให้ลูกได้ในสิ่งที่เรารู้เราเห็นความรู้ของเราก็เท่าหางอึ่ง แต่เราก็พยายามสอนพยายามพร่ำสอนนี่แหละค่ะคำที่โบราณบอกว่าเว้ายากปากเปียก สอนยากสอนเย็น สอนจนปากจะฉีกหอดหู เป็นจังใดแมนบ่คะพี่น้องคะนี่แหละ มนุษย์แม่ทำได้ทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะเพื่อนๆค่ะ จะขออนุญาตสอนลูกสาวต่อแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ